สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้อง มื้อนี้มาหน้ามาให้คือเก่าพี่น้อง นอนเว้นหัวแต่ตื่นพี่น้อง เนาะครับ นอนเว้นหัวแต่ตื่น นะครับมื้อนี้มาเอามันก้า ตกก้าครับนอน เว้นพักผ่อนหัวแต่ตื่นว่าจะไปเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดพอเขาเจ้าซาลือหลายว่าเห็ดพอเกิดจะไปหาเก็บเห็ด พอได้แกงแรงพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปมองบรรยากาศหากินเห็ดน้ำกันพี่น้องสิหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี่มาตกกานะครับได้ หาตาก็สิพ่อแหละพี่น้อง เมื่อแอร์แล่นะครับอันนี้ก็นอนเว้นหัวแต่ตื่นนะพี่น้องเด้อ อาจจะไปกินเห็ดต่อได้อบัดนี้พี่น้องอ่ะมึงบรรยากาศน้ำกันพี่น้อง ครับ บรรยากาศ บรรยากาศตะกร้าตกเลยพี่น้อง แล้วจะไปเก็บเห็ดละพี่น้องบัดนี้ ครับตอนนี้ก็มาฮอดป่าเห็ดละพี่น้อง เดี๋ยวไปหารอเห็ดน้ำกันพี่น้องว่าสิ ได้ไปกินแรงบ่มื้อนี้นะครับมองบรรยากาศ เก็บบัตรโคกสิไข่ นี่ตัวดอกตะเกียว เก็บอีหลอก อืม ก็แก่ละ ว่าได้ดอกเห็ดพอพี่น้องเลย สงสัยจะได้อีหลอกไปแกง ห้องนี้ปลาไฟกับบ่ใหม่พร้อม เสียงคนลือ ไม่ได้อีหลอกบ่ นี่จะเอาอยู่บ่จังสิ จังสิเอาอยู่บ่นี่ ไปมันเจ อ่ะ เก็บผิดแล้ว
อืมค่ะ
เห็ดพอพ่อดอกจะเกี่ยวเท่าพี่น้องเอ้ยบ่หมานคัก อีหลอกพี่น้อง ครับตอนนี้ก็รออยู่ป่าพี่น้อง ยังบ่พอเห็ดดอก ยังบ่พอเห็ดอันละโงกยังบ่พอเห็ดเผาะพี่น้อง ได้แต่อีลอกตอนนี้พี่น้อง นะพี่น้อง เห็ดเผาะมันอึดซะ นะครับ แต่เพิ่นลือเพิ่นซาอยู่แถวภูพานมันเกิดหลาย นะครับอันนี้มา แถวนี้ไฟก็บ่ค่อยไหม้ป่า ครับพี่น้อง มื้อนี้สิได้แกงว่าสงสัยสิได้แกงอีลอก นะครับว่าจะมาเก็บเห็ดเผาะได้อีลอกเอายังดีพี่น้อง ดีก็บ่ได้หยังพี่น้อง เดี๋ยวมึงไปเรื่อยๆพี่น้องหาพ่อเห็ดเผาะ พี่น้อง มาให้มาหน้านะครับพี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่หน้าแล้วก็ หาแนวอยู่แนวกินเมื่อกินแรงแล้วพี่น้อง แนวกินอาหารป่า หาเก็บเห็ดเก็บอีหลอกแล้วพี่น้องบัดนี้ ก็ปรากฏว่าเห็ดบ่ได้ได้แต่อีหลอกพี่น้อง ยังบ่พอเห็ดพออยู่บ่ได้เห็ด บ่ได้เห็ดได้อีหลอกกับดอกเขียวพี่น้อง <coughs> ดอกตะเกียว โอ้ยได้ดอกเขียวเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้กินแรง
เออ
โอ้ยขาดซ้ำ กินเลย ตอนนี้ นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวครับ
เฮ็ดอันมันหอม
นี่ดอกตะเกียวนั่น ตัวตัวมันนั่น เก็บอีหลอกพี่น้องเฮ็ดพอบ่พอเลย เกิดบ่ทันคนคนหลายคัก สงสัยจะได้ไปเก็บผู้พานหมดเลยพี่น้องเอ้ยมัน นะครับคนมันคนหลายกว่าเห็ดพี่น้อง มาสวยๆเฮ็ดเวียกแล้วค่อยมา ตกกาแล้วก็เลยมาเลาะ พอแต่อีหลอก สงสัยจะได้แกงอีหลอกมื้อแลง อารุ่นต่อไปเพื่อพ่อ เห็ดพอ นี่วิถีชีวิตวรพลอีสานบ้านโนนพี่น้อง เป็นให้เห็ดนานะครับ ตกกาแล้วก็มารอหาเก็บเห็ดเก็บ เก็บเห็ดเก็บอันนั้นพี่น้องเก็บเห็ดเก็บของป่า นะครับ ป่าบ้านผมเห็ดพร้อมสิบ่ค่อยหลายเนาะครับพี่น้องแต่ว่าพอได้กินอยู่ นะครับมันมาสวยพี่น้องตกตะกร้าแล้วค่อยมานะครับตกตะกร้าแล้วก็เลยมาหาเก็บ หามันเหลือตาเขาเจ้า นะครับตอนนี้ได้แต่เห็ดเอ่อตอนนี้ได้แต่อีลอกกับดอกกระเจียวพี่น้องเห็ดเผาะยังบ่พอเลย นะครับเขาเจ้าซาลือกัน แต่คนละโลสองโล นะครับ ก็ทั้งผู้พันเขาเจ้าซากันอีหลีพี่น้อง เกิดหลายคักตนายทั้งพูน ในป่าพี่น้องในป่าบ้านผม นะครับ มากับแม่บ้าน น้องได้อีหลอกละ ว่าเห็ดเผาะตอหมดได้อีกแล้วบัดนี้ เป็นตะห้อยเจ้าเกียพี่น้อง เป็นตะห้อย ใส่ โอ้ยเห็ดเผาะ เกิดอยู่ เกิดสองดอก อีมือ จะมาแบมือมาดู เดี๋ยวพี่น้องหาเบิดป่าเบิดดง พอละ
มันจังบ่ได้อัน นี่นะ
ฝีมือพี่น้อง ได้ อีลอกดอกกระเจียวเห็ดเผาะ นับเม็ดได้นะครับ ครับ ครับ เตรียมทำอาหารเมนูแกง อีลอกพี่น้อง เห็ดเผาะใส่บัวเห็ดเผาะปากกามาโชว์มันหน่อยครับ
ที่สาม
สามดอก สามดอกสี่ดอกห้าดอกนางอันนี้น้ำจะนาง อันนี้บออ่า อีหลอก เครื่องปรุง แกงอีหลอกนี่ต้องใส่น้ำยานางพี่น้องมันค่อยสิแซ่บนะครับใส่น้ำยานางพวงอาหารนั่นปลาวังแรงไปเก็บ แกงแกงอีหลอก
ไปเฮ็ดเพาะ
น้อง ไปเก็บอีหลอกกับดอกกระเจียวพี่น้องว่าจะไปเก็บเห็ดเผาะบ่ได้ บ่ได้แต่อีหลอกกับดอกกระเจียวนี่พี่น้อง ดอกกระเจียวพี่น้อง กะสิแกงอีหลอกกับดอกกระเจียวกับเห็ดเผาะ นะครับอีหลอก นะครับ อาหารแรง นี่ครับดอกกระเจียวกับเห็ดเผาะวางสิบเม็ดนี่แหละ ประมาณพี่น้องอะ เอาบรรยากาศมาให้มานานะพี่น้องหลังเลิก เวียกเลิกงานยามมื้อแลงนะครับเลยไปรอปลา พอได้แนวอยู่แนวกินสะดอกหาได้เห็ดพอน้ำเพิ่นว่าซั่นแต่ว่าปรากฏว่าบ่พอเห็ดพอพี่น้องได้อยู่สิบกว่าดอกเนาะ ก็สิเอาอีลอกแหละครับเป็นอาหารแลงมื้อแลงนี่ครับอยู่ดีแม่ง มากินข้าวแลงน้ำกันเด้อครับแกงอีลอกพี่น้องเอาผู้ใดมาเมืองคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสู่กูสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ เอาบรรยากาศวิถีชีวิตบ้านๆ ของวรพลอีสานบ้านโนนมาฝากพี่น้องอยู่ดีแม่งสบายดีครับสวัสดีครับ นี่นี่ โคตรควงอาหารนั่นป้าวังแรงไปเก็บ แกงแกงอีลอก
ไปเฮ็ดเพาะ